อุ่นเครื่องถาดเทั้นนี้เนาะโย่ปูนเข่าน้ำทะกคนเลยอะไรมืนซวเปอาแต่เท้าเออนอโ่เออเกาะกติ้นเพีอยนนี่แอบปนันโอ้หคเปิ้งหนูค่อยนะขายเดียวค่อยตีเข่าดีเนาะ ừ, thằng hòm thơi cây thôi xem bóc kè có lại không nhiều không nhiều กาบไกยสบายดีและสวัสด,ดีครับจีบครานนี่ตอนหับสุสอ่งวันทำม,มนาเขาเก่าทุกคนนี่สบายดียามเศร้าๆทุกคนตอนนี้กามาให้มานาทุกคนเลยหลังจากที่ไปเมาขึ้นไม้บอบเพชรทุกคนเูอ้จะได้ลอยมาทุกคนเลยบอลหลอดทุกคนเลยมาเก็บดอกแคเกาไปในมาพน้าวมเจวกินโอ้โลดหลายขนาดทุกคนเลยเขาเมนาวานอินปอนกำลังเก็บอยู่อัว แซบอัวใส่ชินหมูทวนเลยหมูสามสันมาฝักกระค้าเลหยัดเขาแน่น่ะห็ดอัวหนึ่งหยอดเอก็บป้อนกันผ่านเลยนะหลายหลาย,ายว่ะยังไหม เต็มถุงเลยนะคขาละพอป่ะพอยจะขอ,องเพื่อเก็บน้ำทคนเลยผู้หลายให้หลายว่ะหอวนาแล้วเนาะหอวนาบรสินวนตัวน,นี้กะเว่ยเกิบดอกแคเพิ่นก่อนเท้ยกับมักกันต้มต้มไปเปื่อยกับตำแจ่วคนเนยลยตำเราไปผัดอีบาดเนืองอีกคักมันหอมแซ่บวนถมผมจังน้อยนึง มื่อนี้แต่วสวยก็ว่าชิเป,ป,ปียวปลาทุกคนเนสวยนะพอมาวาดเนี่ยชิเปียววานนี่ยม่ได้ไปซ้ำขาเมาทุกคนนมือเนล็กเปียวกันมาเนี่นะมนวานยกินปิ้งปลาเลยจะวานนี่ฟ้าออมเค้กมันเนี่เ,เปียวขึ้นก่อนมันี่คน,ะนเลยไ,ไปขึ้นลูก ไปเดินทางต่อมาเจอป,าป,าป่าทุกคนมาทันได้ไปครัพย์เต้าทุกคนเลยโลได้ลงมาเกี่ยวเขาซอยเขาก่อแต่ก่ขอไข่ก่อเต้าทุกค,เคเน,น,นเลยเกี่ยวแล้วอะไรมาเต้าเนี่ยยังบมเล่อเลยทุกคนเลยตอนเกี่ยวไว้พาทุกคนในเบงตอนนี้กำลังข้ามคืนมีเขาง่ายทุกคนเลยปุกเหินว่ามีซอยจุดได้ทุกคนว่าดอบเนี่ยคนเปียกซีนงอกว่า เขาหังัวเอาพูดงวดัวทุกคนนี่เลยจะไปกินเขาทุกคนยืดเถียงนี่ทุกคนแต่เพคนปไปในมาไปหากทุกคนเลยอาหารเด็ดอาหารเด็ดหมดละกินเขาแล้วจะค่อยเปียวปลาทุกคนเลยบ่ได้ปลานี่เมียให้อีกแล้วที่บ่หวานนี่เปียวปลา,ปานะกินเขาเแล้วหมดละจค่คอยลงเปียวปลา,ปาต่อลมหนาวป่ะนี่คือง,งอลดลงน้ำกะโอ้ เบิ่งว่าพวเ,เราพูดสิ้นงวว่าจะได้หลายคนไนึ่พูดหนึ่งประมาณสองแสนคนเลยบาทประมาณร้อยสองสองร้อยบาทสองร้อยแปดบาทแตคนกำลังยางมาเถียงเพื่อนนี่นะคน,นนี่เขาพนปั่นแล้วเลยปั่นไปงวดหนึ่งละประมาณหมง่งสามสิบปายสอบคนนี่ กำลังกองอีกนะจะอะไรเพริ่กงปั่นเองแหละมาแต่ไปส่งเขา่าเพิ่นไปแก่เข่าซอยลุงเพผ่นบอกง่อยเห็นนอนขักแทน้นไงเดบบลอยได้จากสอบโคนาหาซิฟห้าซิฟซั <50. S 1> สมสี่กิน อ่าเห็ดยังนี่สมพักอโอ้คือสมพักแท้กับยังนี่คือเห็ดแน,นวสมพักแท้อซอยจู่บอกโอ้ผักเป็นหลายชนเิดชน,นมาปลูกเองบนนี่เออปลูกเองเชื่อไปซื้อมาแต่ตลาดอ,อมืมาทั่วกันอะ่ะฝักมันไงเลยมันทั่วกะห้าม น้ำดูดนะนองของแท้ตัวนี้แล้วปูปิ้งอยู่ต่อไฟเลยปิ้งเป็ดบนนี้ไก่กไก่เออปิ้งไก่ดูนะโอ้มีแต่อ,อาหารเด็ดตัวนี้มือน,นี้ข้วาวสุกดีแท้วะตัวนี้แห้งเด็ดตัวนี้คนเลยนะมาคิดมาคิดซุปมาคิดดิบกับลาบเหมาะเลยเนาะเครื่องครบเลยมบอน,นี้ อันนี้ผักหอมสลาบบ่ไงหอมสลาบก็มีนะนเอินหอมเปร์เนี่นี่ทางเขาเอินหอมเปร์ทุคนเลยทางพุ่นจัฮ่อเอิหอมอย่างยังบจักทุกนเลยเอิ้นค่อกันนี่บจักเนาะหอมหอมบ่เป์หอมภาษาไทยภาษาไทยเลยสิภาษาไทยเลยสิหอมน้ำกันบ่ภาษาไทยอือ มีแต่รอถาทุกคนเลยรอถาพวกคนแลวพูดโมมาเถอะเหมือนเมาพูดระเบิจักกพวกาเอาพูดกันเย็นกันได้ทั้ทงพนนะุพ่นะตัวเมื่อคืนนี่กะเมาต่เมื่อคืนนี่ปั่นเข่า่นนี่เมื่อคืนนี่นะแจงมามาเกี่ยวเข่าอีปูเหย้าไปเหย้าแอวซีนมาซอยจุอีปรับผู้ดีเลยหัวล้มทคนเลยเพราะมันตกขุมแอวมันคนบอ่อันนี้แหละวะก็เลยพากันห่มเนาะเมยเมย์มถาแหละ ซีนกะทางนี้อุ่นเครื่องถ่าแล้วนี่บุมา,าเตืเถื่อเนาะุ่นเครื่องซะก่อนการจัการมาแล้วมาแล้วโอ้โอตนอนถาสามตื่นเลยนี่อ๋อเธอได้หลายเติบเนาะโอ้ยจังได้อิ่มแล้ววัเดี๋ยวนี้นะอิ่มแล้วไม่ได้กินขอเดี๋ยวทำบอก อ่าถ้าสินงามเจับเือเนาะโอ้โหเป็นหลุมแบบนี้สองคนปั่นกันคนละแสนคนนี่ถือว่าลอยกว่าบาทเนาะสินงามนี่สินเลยสามสิบกีบมันคนอาหมณ์ มืเรือเลยอืรอยลมเสอยู่ีอ่ยไฮเมีเียมงามเมทเซฟจะกินโอ้ผักดูขักดูงามเดียวสีนะเออ่าีแน่นเลยมันบอขายโซฟีมือมันนี่เหตุเบมเมนูเนี่ยอย่างมันี่นะสีสอย เอายคันสมเอาเลยคันสมเลยขวลาบบ่เออลาบเนาะอย่าบกไปอยให้กินข้าวอยู่ดกกูบ่ไปเดียว้ลบมาๆๆอ้อยมาเออโเซียนตัวนี้นะครับวิชาการ vậy soi mưa xem này mưa hình ăn bụp hình ăn đấy hình ăn bụp hình ăn đấy phe ăn มีดบเขาขีดสิคกนี่จะไปเอาล็อกาวสารนะยังไดอะไรมือแซวแปลแต่เซวเกืเเอบมือแซวแปลได้หรือเปล่าพ่อว่าเขาสีมาเปิดนะนะมาเปิดสีอุ่นเขานน่นเขาน้ำทุกคนเลยจะน้อยสวยเขานะ่าอุ่นเขากินเข่าหอนพ่อมาล,ลมพัดพดเข่ามันเลยเขาเย็นแหง้งอุ่นก่นนนอนจัยหนึ่ง ป่นเครื่องถาได้วนานี้เนาะยูเราตอกแล้วไงจากเหล่เราตอกแค่ไหนและเราตกคลองเฮ็ดคลองสบายเฮ็ดเอาบริซื้อเนาะติบเข่าติมนามเนี่เฮ็ดเอเบดเนาะอาไปชัน่ายเช้านี้ก็ได้ชงโวนุ่ยาน เรียบร้อย,อยตอนนี้ก็มะฮอดแล้วทวนเนยลยกำลังเกี่ยมให้ดิ่ไปกิน,นเสนเลระยะเข่าแห้งเลยวพณด,ดีเรียบยป้ว่าอาหารว่าง่ายกับยาเสี่ยงเมี่ยงนะพดได้กินเขาบดแส่บไปเห็นนั่น <c oughs> <c oughs> ี่แหละแส่บโรดลุ่มทึนเขาโรดนี่ยนะคิด <c oughs> ว่าหลายแนตะ่เนาะเกลือมันตกออกไปกับเบียนยสวยเขา่า อนห่อนโอ้คักแล้วบ่เนี่กับลาบมาเพียรนน่อุ่นเขาเย็นเอุ่นอันนี้เขาเอิ้เม่ยงมันอันนั้นะกระเพาะอันบอกซอยกระเพาะมันใส่พร้อมเสิรมือในการแร่เนื้อ มาก็เถื่อนเนาะมาเถื่อนนะเออีเอ๋อก็ติดพี่อนนี้งเครื่องคนเด้บาเนี้ใส่ข้าวคัวก่อนข้าวคั่เม็ดแลบปะนั่นโอ้ขัด เพิ่งหนค่อยนะคายยังแล้วมันเติมอีกยังเธอเติลรดมันยุ่หลุมซีขวดนะผมอยู่ซีกมันมันไงคุอไทยใส่รดเอิ่รดนี่กะเ้าใส่ประเดกเลยเราใส่อะไรคือเก่าเอข้มนจะยอดคนๆใส่หอม

เจามีต <quarters> <cleaning> ัว <ol> ก <laughs> ูได้จะมีอยู่ผักหอมเ่อใส่ขนเลยโอ้ยแซมบักแกงแล้วนี่้วนะเดี๋ยวข้าไปนี

ก่ายุดคือมีพินนี่นกินแมมากินแมเท่าเลยขึกับครบทุกคนเลยมาๆๆเแซมกันถ้ากินน้ำแมเจ้าเด้อซนเดอขววมีอนขอห้ำอันี้ก็ได้นี่มันไี่แขงเลยคอมเขมลำบนนีมาทุกคนเอเข้าผินเลยไกคน กยคับบ่อนะเนี่อต้นีสุดยอดเนาะบ่ได้บี้นั่นเจ้าคือยูพุนนะบี้กระทิงใ่สุดยอดเลยดีกระทิงต้นคือต้นใม่นต้มน้ำใส่ปลาดยอดนี่แต่อู้พีลึกแท่เลยฮะ ไม่มขมขมอะไหอร,รหรอต้มมะนาวมันหรอเพบาเออนักขมแท้อือตัวนี้บขมบอะไรเนาะพี่เหียมันหน่อยอนีนะมันนีมันนีมันนีมแล้วมันบอได้ทคนื่อนตู้องให้มาท่องมันมคายเนาะ

นี้เปเดนลาคนดินึ่เลยนะเขาเลยไมไปแล้วมไปุแ่แ่พน้อมาสองขวนีได้รักินแนวนาแล้วโอ้หเนยแนวนาแล้วอ่ะตอนนี้เขาพายมีเขากินน้ำอิ่มแล้วคนเลยเขาพอนิดหน่อยเขาไปลงกับป่าทุกคนรอบตะล้งนนใหนหาเมราหวานไปเกี่ยวแทน อาคิดลงไปเอาป่าเพราะได้มากินแรงก่นอนนลยครับสำหรับคลิปนี้การจะได้จบไปนี้ขอมอบขอบใจบุษทุสกุลทุกคนครับต้นคลิปจะต้นจะจบการดคลิปหน้าเจอกันใหม่สักวันไหมสำหรับคลิปนี้บายบายสบายดี